วันนี้ครับหลังเกมเป็นยังไงบ้างครับ
ครับสวัสดีครับผมจักรพงษ์ศรีจำนงค์นะครับหัวหน้ากลุ่มสาระสุขศึกษาพละศึกษาโรงเรียนร้อยวิไลครับ เกมในวันนี้นะครับก็ถือว่า จตุรชดาเนี่ยเขาทำได้ค่อนข้างดีนะครับร้อยวิไลอาจจะไม่เป็นไปตามเกมคือเราไม่ได้เอาบอลลงเล่นเป็นลักษณะ pressing เหมือนที่เราเคยเล่นนะฮะพอบอลเล่นไม่ได้เล่นอยู่กับพื้นมันก็ไม่ไปตามเกมนะฮะและอีกส่วนหนึ่งก็เรื่องของ เกมการเล่นนะครับค่อนข้างจะเร่งเกมนิดหนึ่งก็ทำให้รูปแบบการเล่นที่เราฝึกมามันไม่เป็นตามรูปแบบที่เราคาดไว้นะครับผลก็ออกมาอย่างที่เห็นแต่ว่าทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วนะครับก็หวังว่าในในเกมต่อไปนะครับในเกมต่อไปเราก็น่าจะมีโอกาสมีชัยชนะก็ขอชื่นชมชื่นชมโรงเรียนจตุรชดานะครับที่เขาเตรียมทีมมาอย่างดีนะครับ
พูดถึงเกมต่อไปครับที่เราจะ
เกมต่อไปเราไปเจอกับศรีสมเด็จพิมพ์พัฒนาวิทยา
ก็ถือว่าเป็นงานที่ยากพอสมควร
เป็นงานที่ยากครับแต่เราก็ต้องแต่เราก็ต้องพยายามพยายามทำให้ได้เราเหลืออีกสองเกมนะครับ
ก็หัวตาราง มีแนวทางอย่างไรครับอาจารย์ครับในเกมต่อไป
แนวทางก็คงกลับมาเป็นเป็นเป็นเกมของราชวิทยาลัยเหมือนเดิมอย่างที่เราเคยเล่นก่อนหน้านี้นะครับต้องมา pressing ให้มากกว่านี้นะครับความแน่นอนแล้วก็เรื่องการเก็บอารมณ์นะครับเก็บอารมณ์ในการเล่นและรูปแบบการเล่นนะครับเราซ้อมมายังไงเราต้องเล่นอย่างนั้นถ้าเราไม่เล่นตามนั้นมันก็จะออกมาเหมือนวันนี้แหละครับ ครับผม
ฝากถึงแฟนบอลของร้อยเอ็ดวิทยาลัยครับ
ครับก็ฝากลูกเขียวแสกทุกคนนะครับรวมทั้งผู้ที่ติดตามทีมร้อยวิไลก็ฝากให้ท่านได้ติดตามเพื่อให้กำลังใจให้ลูกๆไปถึงฝั่งฝันนะครับเราก็ยังมีภารกิจที่เหลืออยู่ที่ต้องทำขอบคุณมากครับ
ครับ